ต้นไม้มีคุณค่าขนานับเป็นที่จับต้องได้ทุกแห่งหนเป็นของกินของใช้ให้มวลชนเป็นกุศลสัตว์ทุกตัวทั่วโลกาขับสมดุลเป็นไปตามธรรมชาติอย่าให้ขาดหรือเกินกันเถิดหนาช่วยกันปลูกต้นไม้ให้พาราเพื่อนำมาเผื่อไว้ได้ทดแทน ฉันไปขอยายก่อนนะยายหนูขอไปเที่ยวกับเพื่อนนะก็ไอพวกเธอปัดจ,จักรยานยังไงจะชนฉันอยู่แล้ว ฉันขอโทษนะพอดีฉันไม่ได้ดูทางแล้วพวกเธอเจะไปไหนหรอยังไม่รู้เลยเพวกเราก็ปั่นจักรยานไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายพวกเราไปจักรยานกันเถอะ มีประโยชน์อย่างขอครับ<ด>ไม่ใช่โอ้ยมัว่วมั่วอะไก็ นายบริเวณพระอาจารยทองครับอดีครูครูให้พวกเรามาสำรวจว่าจะสร้างนวัตรกรรมอย่างไรโดยที่ไม่ทำลายป่าไม้ค่ะดีมากยมน,นับกเรียนทุกคนที่เห็นคุณค่าป่าไม้ในชุมชนอัตมาก็ดีไปแล้วเอ๊ะนี่มันต้นไม้อะไรพวกเราเข้าไปดูกัน ฉันรคิดอาแล้วว่าเราทำอะไรเรอเห็นพวกใบไ,ไม้กับไม้นี้ไหมเรามาช่วยกันเก็บไปทำงานศิลปนเถอะมาพวกเรามาช่วยกันสร้างงานศิลปะพระปฏิจากจัง กับกิ๊กคสิภาพนะพวกเราจะร่างแบบเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมาท,ท้องถิ่นของชุมชนเรามีไหมนั้นก็เอาภาพพระธาตุจอมทองและป่าไม้ในชนุมชนที่เราช่วยกันอนุรักษ์กคุนว่าดีไหมดีมากฉันก็คิดเหมือนกับเธอเลยนั้นเอาดำนี้ <Okay. S 2> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพร้อมหน้าก,กันเลยมีอะไรจะให้มาช่วยกันหรอคะคุณรองงานศิลปะที่ช่วยกันมาให้คุณครูค่ะโอเคทั้งหมดมีอะไรใช่ไหมคะเนี่ยใช่ทั้งหเลยนักเรียนทําจากกระสุท้องถิ่นทั้งหมดเลยเนาะ ดูทีวัสดุแบบนี้เรเรียนเอามาเองมาจากป่ามาจากธรรมชาติบ้านเราท <igne> e. ันเลยเนาะมีทั้งหมากมีทั้งกากไม้เนาะแล้ามีแรงบันดาลใจอะไรที่ทางานชิ้นนี้เกิดจากพวกเราไปสํารวจรอบๆหมู่บ้านแล้วพบปัญหาการตัดไม้ทําลายป่าการกัดเซาะของดินการใช้เคมีในนาทําให้เกิดปัญหามากมายค่ะพวกเราจึงอยากมีร่วมช่วอนรักษาให้ห้องถิ่นให้คนรุ่นหลัง ได้รดับเล่มของเรียนของพวกเราค่ะพวกเราจะไม่ทำลายป่าไม้และช่วยกันนัว่าป่าไม้ให้สมบูรณ์ยังพวกเราขอมอบกรอบรูปงานศิละปะสร้างสรรค์รวมพลังรักะป่านานให้กับโรงเรียนเพื่อให้ทุกคนได้ชื่นชมว่าป่าไม้ในชุมชนของเราอุดมสมบูรณ์และมีวัฒนธรรม เป็นส่วนย์วรวมจิตใจของคุากโอเคขอบคุณมากค่ะครูก็ขอขอบใจในักเรียนทุกคนนะคะแทนทีเจนด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเช็คอินที่หน้าโรงเรียนนะคะจะได้เป็นที่ระลึก